เวลาที่เรา Laplace ft fs เล็กเนาะมันจะได้ f ใหญ่ s ใช่ไหมคะ ถ้า Laplace ผกผันตัวนี้มันพิมพ์เป็นตัวเล็กเนาะเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ให้เราหน่อยนะคะ ถ้า Laplace ผกผัน fs นะคะ มันจะกลับมาเป็น ft ทีนี้ตาราง Laplace ผกผันมันจะคล้ายๆอันเดิมนะคะ แต่มันสลับข้างกันของเดิมเราใช่ไหม Laplace 1ได้ 1 ส่วน s เพราะฉะนั้นถ้า Laplace ผกผัน 1 ส่วน s นะคะ มันก็จะได้ 1 ถ้า Laplace t ยกกำลัง n มันเป็น n fac ส่วนด้วย s ยกกำลัง n บวก1ใช่ปะ Laplace ผกผัน n fac ส่วนด้วย s ยกกำลัง n บวก1มันก็จะกลับมาเป็น t ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นมันจะสวนกันนะคะ สวนกันหมดเลยกับตารางเมื่อกี้ เหมือนกันนะ แต่แค่สลับข้างนะคะ ทีนี้สัญลักษณ์ของ Laplace ผกผันใช้เป็นตัว L เหมือนกัน แต่เป็นยกกำลังติดลบ1นะคะ ยกกำลังติดลบ1อ่ะ คุณสมบัติเชิงเส้นเหมือนกันนะ คั่นด้วยบวกลบเข้าได้นะคะ ค่าคงที่คูณอยู่ดึงออกมาได้ ตัวเองมาดูตัวอย่างนะคะ ความน่ารักมันแบบตะมุตะมิมาก เมื่อกี้เวลาที่เราทำเสร็จแล้วมันจะเป็น fs ใช่ปะรอบนี้โจทย์จะตั้งด้วย fs จบที่ ft นะคะ เขาอยากได้ f ที่ t เพราะฉะนั้นเราต้อง Laplace ผกผันก้อนนี้กลับนะคะ ft ก็จะเท่ากับ Laplace ผกผันคั่นด้วยบวกลบเต็งก็ Laplace ผกผันทีละก้อนเลยนะคะ เราก็จะได้เป็น Laplace ผกผันของ 1 ส่วน s บวกกับ Laplace ผกผันของ 1 ส่วนด้วย s กำลัง 3 นะคะ ลบด้วย Laplace ผกผัน อันนี้ก็จะเป็น 2 ส่วนด้วย s ลบ 3 ทำหน้าตาให้มันเข้าฟอร์มให้ได้นะคะตัวนี้ Laplace ผกผันของ 1 ส่วน s มันอยู่ในฟอร์มแล้วนะเราลอกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทำทีเดียวเลย ก้อนนี้มันจะต้องเป็น n บวก 1 ใช่ไหม เดิมเป็น n บวก 1 นะคะ เพราะฉะนั้น Laplace ผกผันของอันนี้ก็ 1 ส่วนด้วย s ยกกำลัง n บวก 1 n จะต้องเป็นเลข 2 ใช่ไหมคะ ต้องเป็น2บวก1เนาะ ทีนี้ถ้าตรงเนี้ย n เป็น 2 ข้างบนต้องเป็น2แฟกไหม ถึงจะเข้าลูปเดิมเราเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่ายากที่ไหนก็คูณมันเข้าไปสิ คูณ2แฟกอยู่ดีๆ คูณ2แฟกตัวเองก็ต้องหารด้วย2แฟกออกมานะคะ ถัดมาลบด้วย อันเนี้ยเราดึง2ออกนะคะ แล้วก็ Laplace ผกผันของ 1 ส่วนด้วย s ลบ3มีในตารางไหม s ลบ a มีใช่ไหมคะขากลับได้แล้วนะ Laplace ผกผันของก้อนนี้คืออะไร เรา Laplace อะไรได้1ส่วน s Laplace 1ได้1ส่วน s เพราะฉะนั้น Laplace ผกผัน1ส่วน s ก็เป็น1นะคะ เจอบวกใส่บวก2 fac คือ2ก็1ส่วน2 Laplace ผกผันก้อนนี้คืออะไรนะ อ่ะฮะ t ยกกำลัง2ลบด้วย2 Laplace ผกผันก้อนนี้อะไรนะ e ยกกำลัง 3t เสร็จแล้วค่ะ ไปได้ก็กลับถูกนะคะ
ไปไม่ถึงเลยเพื่อนกลับแล้ว ไปไม่ถึงเลยเพื่อนกลับแล้ว
ถึงบอกว่ามันต้องไปให้ได้ก่อนเราถึงให้ลองทำแบบฝึกหัดก่อนนะคะ ถึงจะขึ้นขากลับได้ เพราะเราจะเริ่มชินกับสูตรไปพักนึงแล้ว พอขากลับปุ๊บมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเอ้ยง่ายนะคะอ่ะต่อนะ ยังไม่ได้กลับบ้าน กลับอีกสักข้อหนึ่งนะคะอ่ะเต็งดูอันนี้ยังเป็นกลับแบบเบาๆก่อนนะ อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ได้ FT เรียบร้อยแล้วนะ ชุดนี้บ้าง ฮะ อันนี้เราก็จะได้เป็น Laplace ผกผันขั้นด้วยบวกลบใช่ไหมคะ ทีละก้อนเลย ก็1ส่วนด้วย s 2มาจากอะไรบวก1
1บวก 1
2 มาจากอะไรบวก 1 1 บวก1ข้างบนเป็น1
1บวก 1
fac หรือยัง
ย่าง
อ้าว1 fac ไม่เท่ากับ1เหรอ
อ๋อ
เท่าแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องเติมนะคะ อันนี้ก็บวกด้วย เราดึง2ออกนะ ดึง2ออกก็จะเป็น Laplace ผกผันของ1ส่วนด้วย s มันต้องเป็นลบด้วยลบ7ใช่ไหมคะ ถูกไหมอ่ะมันก็จะเป็น e นะคะ แล้วก็ลบด้วย อันนี้เราดึง2ออก เราก็จะเป็น Laplace ผกผันของ s ส่วนด้วย s กำลัง2 9ก็เป็น3กำลัง2ผกผันก้อนแรกได้อะไร ได้เท่าไหร่นะ t กำลัง1ใช่ไหมคะ บวกกับ2 e กำลังลบ 7t แล้วก็ลบด้วย2 cos หรือไซน์ cos อะไรคะ ได้รอดแล้วนะคะ